สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เรื่องจริงปะเนี่ยกับเฮโลโหฮิววันนี้นะคะ มาดูในเรื่องของวัคซีนกันบ้างค่ะ มิ้งก็มีข่าวดีมาฝากในเรื่องของความคืบหน้าโครงการพัฒนาวัคซีนโควิด-19 นะคะ ที่ทางศูนย์วิจัยวัคซีนจุฬาคนไทยได้ผลิตขึ้นเอง เพราะว่ามีการทดลองกับอาสาสมัครระยะที่ 1 พบว่ากระตุ้นภูมิคุ้มกันระดับแอนติบอดีได้สูงเลยล่ะค่ะ ล่าสุดนะคะ ทางด้านศาสตราจารย์นายแพทย์เกียรติรักษ์รุ่งธรรม ผู้อำนวยการบริหารโครงการพัฒนาวัคซีนโควิด-19 ศูนย์วิจัยวัคซีน คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้เปิดเผยความคืบหน้าการพัฒนาวัคซีน ChulaCov19 ของไทยว่า ประเทศไทยจะมีวัคซีนของคนไทยได้ใช้ก่อนสงกรานต์ก็คือเดือนเมษายน 2565 แต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะคะ เช่น ในเดือนหน้าเนี่ย สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก็จะมีกติกาในการขึ้นทะเบียนที่ชัดเจน โรงงานผลิตต้องเร่งดำเนินการให้สามารถผลิตวัคซีนที่มีคุณภาพและจำนวนมาก รวมทั้งการจัดสรรงบประมาณที่ต้องมีอย่างเพียงพอในอนาคตด้วยล่ะค่ะ ซึ่งการทดสอบวัคซีน ChulaCov19 นะคะ ชนิด mRNA สัญชาติไทย ของอาสาสมัครผู้ผ่านการคัดกรองที่มีสุขภาพดีในระยะที่ 1 พบอาสาสมัครมีภูมิคุ้มกันดี กระตุ้นแอนติบอดีได้สูงมากในการยับยั้งเชื้อสายพันธุ์ดั้งเดิม และสามารถยับยั้งเชื้อข้ามสายพันธุ์ได้ทั้ง 4 สายพันธุ์ก็คืออัลฟา เบลต้า แกมมา แล้วก็เดลต้า ได้เกิน 80% เลยล่ะค่ะ อีกทั้งเนี่ยยังกระตุ้นภูมิคุ้มกันชนิด T เซลล์นะคะ ซึ่งจะช่วยขจัดและควบคุมเชื้อที่อยู่ในเซลล์ของคนที่ติดเชื้อได้อีกด้วย เร่งเตรียมเดินหน้าผลิตแล้วก็เตรียมการเพื่อขึ้นทะเบียนใช้ในภาวะฉุกเฉินต่อไปด้วยค่ะ โดยวัคซีน ChulaCov19 ชนิด mRNA โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และศูนย์วิจัยวัคซีนคณะแพทยศาสตร์จุฬานะคะ ได้มีการทดสอบในมนุษย์ระยะที่ 2 เดือนสิงหาคมนะคะ ตั้งเป้าเดือนเมษายนในปีหน้าเนี่ย เริ่มฉีดได้ทั่วประเทศค่ะ 2 นะคะ วัคซีนใบยาพัฒนาจากเซลล์ใบยาสูบ โดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ทดสอบในมนุษย์ระยะที่ 1 และ 2 ในเดือนธันวาคม 2564 ค่ะ 3 ค่ะ วัคซีน DNV HXPS นะคะ วัคซีนชนิดเชื้อตาย โดยองค์การเภสัชกรรมและมหาวิทยาลัยมหิดล มีการทดสอบในระยะที่ 3 ในช่วงปลายปี 2564 ก็คาดว่าจะสำเร็จกลางปี 2565 นะคะ 4 ค่ะ วัคซีนโควิดเจน วัคซีนชนิด DNA โดยบริษัท Bionet Asia จำกัด มีการทดสอบในมนุษย์ระยะแรกในเดือนตุลาคม 2564 นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าวัคซีนทั้ง 4 ชนิดนั้นเนี่ย ประสบความสำเร็จจากการทดลองในสัตว์ทดลอง พบว่าสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดี และก็มีความปลอดภัยสูงด้วยค่ะ อดใจรอกันอีกสักนิดนะคะคุณผู้ชม ไม่เกินเดือนเมษาปีหน้าเนี่ยได้ใช้กันอย่างแน่นอนค่ะ เรียกว่านักวิทย์ไทยเนี่ยเจ๋งสุดๆไปเลยล่ะค่ะแล้วกลับมาพบกับเรื่องจริงปะเนี่ยกับเฮโลโหฮิวและมิงได้ใหม่นะคะ ในเทปหน้า มิงจะมีเรื่องอะไรมาฝากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆกันด้วยนะคะ